สวัสดีครับผมคุณป้อมโฮมพร้อมอยู่อยากเห็นคนไทยมีบ้านวันนี้ผมพามาชมที่หมู่บ้านนริศรารังสิตคลอง 11 ครับ หลังนี้ 18 ตารางวา 2 ห้องนอนครับ ใครที่มีเงินเดือน 12,000 ขึ้นไปผ่อนประมาณ 3,000 กว่าถึง 4,000 ต้นๆนะครับ เดี๋ยวเข้ามาชมด้านในครับเรารีโนเวทใหม่นะครับ หน้ากว้างประมาณ 6 เมตรครับ เราต่อเติมเป็นที่จอดรถนะครับ ปูกระเบื้องกันลื่นให้ ด้านข้างเป็นไม้ซอล่อมครับ ข้างบนเป็นฝ้า TU โฟมฉนวนกันความร้อนนะครับ มีโคมไฟเป็นดาวไลท์ครับ ส่วนมุมนี้นะครับตั้งเป็นมุมสันทนาการได้เราทำเป็นช่องลมให้ช่วยระบายอากาศนะครับ หรือจะกั้นอีกหนึ่งห้องก็ได้นะครับ จัดสวนทำเป็นห้องนั่งเล่นได้ครับ <coughs> ส่วนด้านนี้ครับ ประตูนะครับเราเปลี่ยนจากบานไม้เป็นบานกระจกทำให้ดูบ้านกว้างขึ้น มีมุ้งลวดเรียบร้อยครับ เข้ามาก็จะเป็นห้องรับแขกครับ พื้นเป็นแกรนิโต้60คูณ60 ให้ฝ้าเป็นฝ้าหลุมโคมไฟเป็นสไตล์โมเดิร์นนะครับ เดี๋ยวเข้ามาดูห้องนอนด้านหน้าครับ ห้องนอนด้านหน้ากว้างมากครับ ลงเตียง 5 ฟุตได้ 6 ฟุตได้ ลงเฟอร์นิเจอร์ได้ด้วยนะครับ เต็มพื้นที่แล้วก็มีหน้าต่างช่วยระบายอากาศครับ มาห้องนอนที่ 2 ครับ ลงเตียง 3 ฟุตครึ่งได้ 5 ฟุตได้ครับ มีหน้าต่างระบายอากาศอย่างดีเลยนะครับ น่าอยู่มากครับ เดี๋ยวมาดูห้องน้ำครับ สุขภัณฑ์เราเปลี่ยนให้ใหม่หมดนะครับ ฝาผนังปูเต็มเลยครับ ส่วนด้านนี้ด้านหลังครับ เราต่อเติมเป็นครัวนะครับ <coughs> มีเคาน์เตอร์ซิงค์ให้ฝาผนังปูเต็มนะครับ มีตัวดูดฟันเรียบร้อยเลย ส่วนมุมนี้ครับ เราทำเป็นที่ซักล้างครับ สามารถตั้งเครื่องซักผ้านะครับ แล้วก็บุด้วยไม้ซอล่อมทั้งหมด ใครสนใจครับ หมู่บ้านนริศรารังสิตคลอง 11 ครับ ขอสลิปเงินเดือน 6 เดือนพร้อมเครดิตบูโรนะครับ ใครที่ทำงานประจำนะครับ ที่มีรายได้ 12,000 ขึ้นไปรีบตัดสินใจครับ ไว้พบกันหลังหน้าขอบคุณครับ